สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพันธุกรรมนะครับผมก็พบกับทุกท่านเช่นเคย วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีสิงห์ในเดือน สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม วันนี้แอร์เสียก็อาจจะต้องรีบๆพูดมันร้อนมากนะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลย เวียนหัวด้วยนะครับผมเพราะว่าแอร์เสียร้อนร้อนแบบโคตรๆเลยนะ อ่าใบแรกนะครับผมวันนี้ผมจะรีบพูดไปเลยไม่เยินเยอะมาก ใบแรกได้ไพ่ Knight of Cup อ่าก็ค่อนข้างหงุดหงิดนะครับผมสำหรับวันนี้ อ่า Knight of Cup เนี่ย ถ้าเราพูดตรงๆความจริงผมพูดทุกครั้งแล้วนะว่าใบไหนหมายถึงอะไรใบไหนหมายถึงอะไรวันนี้ใบนี้ความจริงมันหมายถึงอ่าอดีตไพ่ใบที่สองหมายถึงปัจจุบันไพ่ใบที่สามหมายถึงอนาคตถ้าถามว่ามันอดีตเมื่อไหร่ปัจจุบันเมื่อไหร่อนาคตเมื่อไหร่ ความจริงก็พูดทุกคลิปนะใครที่ติดตามคลิปผมก็จะรู้เดี๋ยวดูดูไปเดี๋ยวก็รู้เอง จริงๆไพ่ใบเนี่ยมันคืออดีตไม่นานหรอก มันทำนายได้จำกัดประมาณสัก อ่าสามถึงสี่ถึงห้าเดือนเต็มที่นะแต่ว่าผมจะรู้พูดทำนายพื้นดวงรวมไปด้วยเลยก็เลิกกันนะใครที่รู้วิธีการทำนายผมก็อ่ะผมก็พูดแค่นี้นะ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้มันหมายถึงความสุขความหฤหรรษ์ การเดินทางการเที่ยวการท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆเพราะฉะนั้นคนที่จับได้ไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะ มีดวงการเดินทางมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้น ร้อน แอร์เสียโมโหมาก จริงๆจะบอกว่าไพ่ใบนี้คนที่เดินทางบ่อยคนที่จะ มีเรื่องที่ต้น เขาเรียกภาษาภาษาโหรเรียกว่าดวงจรดวงจรตรงนี้ถ้าเกิดเราเอาภาษาเกี่ยวกับการเดินทางเราเรียกว่าการจรจาก เพราะฉะนั้นจะบอกว่าราศีสิงห์มีดวงที่ต้องเดินทางบ่อย เดินทางในที่นี้อาจจะเดินทางแต่ยังเด็กยังเล็กไม่ใช่อยู่บ้านแบบ อ่าอยู่กับพ่อแม่อ่าให้พ่อแม่ป้อนนู่นป้อนนี่พ่อแม่แบบ เอ็นดูอะไรอย่างนี้มันจะไม่ใช่แบบเนี้ยคือต้องออกไปผจญภัยหรือบางทีอาจจะไม่ได้ไปผจญภัยหรือว่าบางทีไปเรียนต่างประเทศไปอะไรยังไงมากมายแต่ก็ชอบท่องเที่ยวอยู่ดีเช่นไปเที่ยวขออนุญาตพูดบางคนไป ผับไปเทคไปดิสโก้ไปอะไรหรือบางทีไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้หรือบางคนไปเที่ยวภูเขาลำเนาไพร ก็แบบนี้แต่ยังไงผมจะบอกว่าราศีสิงห์ข้อที่ผมเห็นมาเยอะนะอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะแต่ส่วนมากเป็นอย่างนี้แน่นอน ชีพจรลงเท้า ยังไงก็ต้องมีดวงได้เดินทางแน่นอนบางทีไม่ได้เป็นอย่างที่ผมพูดนะ ก็คือ ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปทำงานแต่บางทีมันก็ต้องมีเรื่องให้ต้องเดินทางจะเป็นความสุขก็ได้จะเป็นความทุกข์ก็ได้จะเป็นเรื่องงานก็ได้ยังไงก็ต้องเดินทางอยู่ดีบางคน เกิดมาอายุไม่กี่เดือนก็ต้องมีการอพยพย้ายถิ่นฐานเนี่ยก็เป็นดวงชะตาของราศีสิงห์ ใครจะมาบอกว่าเออไม่จริงหรอกอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับผมแต่จริงๆแล้วดวงเนี่ยจะบอกว่าราศีสิงห์จริงๆแล้วเป็นคนเจ้าสังคมเป็นคนเจ้าเสน่ห์เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าคนเจ้าเสน่ห์คนเจ้าสังคมมักจะมีเพื่อนเยอะราศีสิงห์เป็นคนชอบที่จะเข้าสังคมมีเพื่อนเยอะอยู่แล้วแต่จริงๆร้อนนะครับผมวันนี้ผมเลยไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ จริงๆคนเจ้าสังคมเจ้าระเบียบเนี่ย ไม่ใช่แค่คนเจ้าสังคมเจ้าระเบียบอย่างเดียวแต่จะบอกว่า เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีคลาสในตัวเองคลาสในตัวเองในที่นี้มันหมายถึงชอบคบเพื่อนรวยชอบคบเพื่อนมีระดับอาจจะไม่ได้เป็นทุกคนบางคนก็ <laughs> เอ่อชอบคบเพื่อนจนก็มีนะแต่บางทีคนที่ราศีสิงห์ที่คบเพื่อนรวยคบเพื่อนมีระดับคบเพื่อนมีฐานะ กินของอย่างหรูกินของอย่างเลิศบางทีคนพวกนี้จะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นราศีสิงห์ที่ทำสิ่งดีๆคบเพื่อนดีๆแล้วก็เลือกสรรแต่สิ่งดีๆให้ตัวเอง จะได้เปรียบผมจะบอกว่าบางทีคนที่แบบว่าเออคิดว่าฉันจนคิดว่าฉันไม่มีอะไรจะคิดไปทำไม เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าคุณคัดเลือกสิ่งดีๆคัดสิ่งดีๆให้กับตัวเองมันก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นๆเพราะว่าถ้าคุณมองหาอะไรคุณก็จะได้สิ่งนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งของราศีสิงห์ราศีสิงห์เป็นราศีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในบรรดา เขาเรียกว่าจักรวาลของเราเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีสิงห์จึงเป็น อ่าเขาเรียกว่า ราศีที่ บางคนจะบอกว่าเจ้ายศเจ้าอย่างแต่จริงๆนะชอบบังคับชอบควบคุมถ้าอะไรที่ไม่เป็นไปตามดังราศีสิงห์ราศีสิงห์จะไม่ยอมเหมือนกับ เอาที่มันเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแหละแล้วอย่างเงี้ยถ้าพูดศัพท์ตรงๆก็คือเป็นเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอย่างเช่นว่าถ้าลูกหลานไม่เชื่อฟังคนคนนี้ไม่เชื่อฟังบางทีก็จะมีวิธีทำให้เขาเชื่อฟังถ้าไม่เชื่อฟังมากๆก็ <laughs> ใช้ ลงไม้ลงมือแต่อาจจะไม่ได้ลงไม้ลงมือด้วยกันตีหรืออะไรยังไงแต่ก็จะมีวิธีการที่แยบยลนะครับผมผมพูดพื้นดวงประมาณไม่มากนะแต่ผมจะบอกว่ายังไงราศีสิงห์เหมาะกับการทำอะไรใหญ่ๆเพราะว่าทำไมมันต้องมีเหตุผลของมันบางทีการทำอะไรใหญ่ๆเนี่ยก็เพราะว่าเขาชอบที่จะลงทุนใหญ่ใจกล้าใจเติบนี่คือลักษณะของราศีสิงห์ถ้าถึงช่วงเวลาของชีวิตถ้าเกิดยังคิดได้คิดน้อยไม่ทำอะไรใหญ่มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างโดนบันดาลให้เขาไปทำใหญ่โตเองแต่การที่เขาจะทำใหญ่โต ต้องเป็นผลประโยชน์กับคนหมู่มากหรือครอบครัวหรือคนจำนวนมากจะดี คนที่ดิวด้วยก็ต้องยิ่งใหญ่คนที่คุณคุยก็ต้องเป็นคนที่มีศักยภาพจะยิ่งดีนะครับผม แต่ผมจะบอกว่าจริงๆราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนชอบอิสระด้วยส่วนหนึ่งเพราะเห็นไหมว่า Nine of Nine of Cups เนี่ยเป็นคนที่เห็นไหมค่อยๆขี่ม้าย่างกรายเข้ามาเป็นคนที่มีอิสระในตัวเองชอบท่องเที่ยวไม่ชอบให้ใครผูกมัด นะครับผมผมพูดพื้นดวงประมาณเท่านี้ วันนี้จะพูดพื้นดวงไม่มากเพราะร้อนเหลือเกินนะครับผมวันนี้แอร์เสียผมโมโหมากเลยนะก็ไปตามช่างแอร์เนี่ยก็ยังแบบโอ้โห แบบ <coughs> ร้อนจริงๆ จริงๆนะไพ่ใบนี้เนี่ย อ่าถ้าเราพูดตรงๆก็คือเป็นไพ่ของ อ่า อัศวินที่เดินทางมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่าใจเย็นแล้วก็ไม่คิดอะไร จริงๆแล้วจะบอกว่าราศีสิงห์เนี่ยถ้าเราดูดีๆนะ โอ้โหร้อนร้อนแบบ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าไพ่เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงอดีต ที่ผ่านมาเมื่อ สองสาม เดือนก่อน ถ้าเราพูดตรงๆนะถ้าดูดูดวงจรนะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่นานเนี่ยคุณต้องมีเรื่องได้เดินทางราศีสิงห์เป็นราศีที่เดินทางบ่อยอยู่แล้ว เดินทางบ่อยอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ไม่ต้องเอาสองสามเดือนหรอกยังไงตัวคุณก็ต้องได้เดินทางเนี่ยไปเที่ยวไปพบสัมมนาเพื่อนฝูงไปคุยกับเพื่อนฝูงไปติดต่อมันต้องมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับคุณ ตลอดชีวิตถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยไม่มีหรอกอะไรยังไงคุณลองสังเกตชีวิตคุณดูดีๆว่าคุณได้เดินทางไปทำอะไรบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่แบบอ้าวชีวิตคนเราก็ต้องเดินทางอยู่แล้วยังไงมันต้องเดินทางบ่อยอยู่แล้วเดินทางไปทำอะไรอีกเรื่องนึงนะบางคนไปต่างประเทศไม่ซ้ำ ประเทศเลยบางทีก็อาจจะไปประเทศใดประเทศหนึ่งแบบบ่อยๆอ่ะแต่ยังไงบางคนก็ไปไม่ซ้ำประเทศไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างนี้เพราะเห็นไหมไพ่มันได้ไพ่เดินทาง แล้วไม่ใช่แค่ไพ่ที่ผมจับมาผม fix มานะมันไม่ได้ fix นะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าดวงราศีสิงห์มันต้องเดินทางมันต้องอะไรยังไงนะครับผมและเดินทางไปได้ดีด้วยนะ ยกเว้นว่าผมจะบอกอย่างนึงถ้าคุณมีไฝดำที่มืออันนี้ผมไม่พูดมากนะจึงบอกว่าถ้าคุณมีไฝดำที่มือตรงเนินจันทร์ การเดินทางของคุณจะยากลำบาก ก็แค่นั้น อีกอย่างหนึ่งคือที่ผ่านมาเนี่ยจะบอกว่าถ้าคุณรออะไรอยู่คุณอาจจะต้องยืดเวลาช้าไปอีกเช่นสมมติว่าคุณจะไปเดินทางไป หัวหินหรือเดินทางไปคาเมอะไรแล้วแต่นะ เดินทางไปแต่ว่าคุณต้องไปรอแบบ อ่ารออะไรสักอย่างหนึ่งอะใช้คำว่ารออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เขาอนุมัติให้คุณหรือว่าบางทีรอธุรกิจรออะไรบางอย่างที่มันรันไปหรือว่ายังไงมันจะช้า แต่มันต้องเหนื่อยแน่นอน แต่ไม่ได้เหนื่อยจนถึงขนาดทำให้คุณลากเลือดเพราะไพ่นี้คือค่อยๆช้าแต่ชัวร์ ที่ผ่านมาไม่นาน แต่ไพ่ใบที่สอง ไพ่ที่สองได้ เจ็ดถ้วยนะครับผมเจ็ดถ้วยเป็นไพ่ของคนที่คิดฝันเพ้อฝันเก่งจะบอกว่าไม่ได้บอกว่าราศีสิงห์เพ้อฝันเก่งแต่เป็นคนที่อันนี้ผมไม่พูดว่าคนที่อะไรผมพูดไปแล้วจึงบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย จึงเป็นไพ่ที่แบบว่าโครงการของคุณ มีเยอะเป็นดอกเห็ดในช่วงเดือนสิงหาคม เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าโครงการของคุณเนี่ยเยอะมากขอให้คิดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วสรุปทำให้มันจริงสักทีเถอะบางทีจะบอกว่าบางทีคุณอาจจะคบซ้อนก็ได้คบหลายคนก็ได้ถ้า คุณยังโสดหรือว่าบางทียังไม่ได้มีเป็นตัวเป็นตนแต่ถ้าใครมีเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ไม่ควรเป็นแบบนี้เพราะไพ่นี้มันหมายถึงไพ่เสน่ห์แรง จริงๆราศีสิงห์ถ้าเอาตามพื้นดวงนะแยกระหว่างพื้นดวงกับดวงจรให้ออกพื้นดวงจริงราศีสิงห์เป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วเสน่ห์แรงบางทีก็ popular ในวงการสังคม แต่เพียงแต่ว่าต้องควบคุมไอ้พลังตรงนั้นให้มันดีๆไม่งั้นมันอาจจะทำความเดือดร้อนให้กับคุณ ถ้าคุณอายุมากจนถึงขนาดที่อะไรหมดพวกนั้นไปแล้ว มันก็ดี มันหมายถึงคุณยังมีความ เปล่งปลั่ง แต่ว่าก็ไม่ทำไม่ได้แล้วอะ แล้วบางทีมันมันจะไปสรรหาพวกนั้นทำไม แต่บางทีคุณก็ยังอยากจะเข้าสังคมอยากกระชุ่มกระชวย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าตรงนี้จะได้เปรียบสำหรับคนสูงอายุ อันนี้ก็พอเข้าใจนะครับผม คือหมายถึงว่าถ้าคุณมี ไฟแบบว่าอยากจะ สุขตอนอายุมาก เช่นสมมุติว่าอายุมากคุณกำลังกระปี้กระเป๋า แต่ไม่ใช่หมายถึงเรื่องพวกนั้นนะ กระปี้กระเป๋าหมายถึงว่าอยากจะมีความโรแมนติกอะไรอย่างนี้ดีกว่า ไพ่ใบนี้ตอบโจทย์ ถ้าคุณอายุมาก แต่ถ้าคุณอายุยังน้อยคือคุณมีความคิดความฝันไกล ว่าจะทำนู่นทำนี่หมด แต่ขอให้เลือกทำสักอย่างนึง มันจะเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพ ธุรกิจ อ่า เริ่มต้นใหม่ หรือว่าจะเป็นเปิดร้านอาหาร อ่า ทำโปรแกรมเมอร์ ไพ่นี้จะดีมาก เป็นพิเศษสำหรับคนทำพวก อ่า สิ่งที่มองไม่เห็น โปรแกรมเมอร์ หรือจะเป็นเปิดสำนักทรงอะไรพวกนี้ อันนี้ผมพูดเกินไปหน่อยนะ แต่ว่าก็เป็นพวกทำอะไรบางอย่างที่มันจับเงินในอากาศ พวกนี้ที่แบบพูดอย่างเดียว จับเสือมือเปล่าจะดีต่อราศีสิงห์ พวกที่ใช้เป็นนายหน้าก็ได้ แต่ต่อไปเป็นสุดท้ายจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมามันดีนะ ก็แต่ว่าขอให้ลงมือทำจริงสักอย่างเถอะ แต่ว่าพอใบสุดท้าย ขึ้นปุ๊บ ได้ไพ่ แปดถ้วยนะครับผม แปดถ้วยนี่ก็คือหนีเลย บางทีจะบอกว่าบางทีคุณทำอะไรบางทีราศีสิงห์มีข้อเสียอย่าง คือพอจับอะไรแล้วจับไม่สุด พอจับไม่สุดเสร็จก็จะทิ้งมันไป บางทีก็จะทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างลงทุนเป็นโหห้าหกล้าน แต่บางทีจับไม่เสร็จ ยังจับไม่มั่นขั้นไม่ตาย ก็ทิ้งมันไปแล้วก็ไม่ทำต่อ นี่คือข้อเสีย เพราะฉะนั้นจับให้มั่นหน่อย แต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเสร็จแล้วมีสิทธิ์จะทิ้งมันได้ มันมีสิทธิ์ค่อนข้างสูง บางทีเบื่อแล้วเหนื่อยแล้ว หรือบางทีอาจจะต้องสมมติคุณลงทุนในอะไรบางอย่าง คุณอาจจะจำเป็นต้องทิ้งมัน ผมไม่ได้มาด่าแช่งใครนะ แต่คุณจะบอกว่าระวังหน่อย เพราะบางทีคุณอาจจะต้อง หรือบางทีคนที่ลงทุนร่วมกับคุณหรืออะไรยังไงนะ อาจจะต้องตีจากคุณไป หรือบางทีก็ ล้มเลิกโครงการ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ เพราะเศรษฐกิจด้วยส่วนหนึ่ง สภาวะอะไรต่างๆมันมีแนวโน้มแบบนี้สูงมาก ก็ขอให้คุณเนี่ยชั่งใจให้ดีๆ วิธีแก้มันก็มี วิธีแก้คือทำให้มันสุดๆ ถ้าอะไรที่ยังไม่ทำสุด อย่าล้มเลิก แต่ถ้าทำไปถึงคิดว่ามันมันชั่งน้ำหนักดูแล้วมันไม่ไหวก็โอเคอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม แต่ให้พยายามลองดูก่อนลองยัง อืม อย่าป่วยกายอย่าป่วยใจทำไปเลย อะไรที่คุณคิดว่าโอเค ต้องชั่งน้ำหนักก่อนนะ อะไรที่ชั่งน้ำหนักแล้วว่าโอเค เพราะเห็นไหมมันจะมีโอกาสได้เดินทางโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา ส่วนไพ่ใบนี้คืออย่าอย่าเลิกลักอย่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าแบบงี่เง่าอ่ะ อย่าแบบอ่าอย่าไปเลือกเยอะ ทำไปเลย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าตัวเลือกมันจะเยอะ ความคิดของคุณจะปนเปในช่วงเดือนสิงหา อืม แต่สุดท้ายก็เลิกทำ ยกเว้นว่าคุณจะอดทนทำต่อ แต่ไพ่ใบนี้ มันจะได้ทำ แต่เพียงแต่เลือกเยอะ ความจริงวันนี้มันแอร์ดับสนิทเลยนะ ก็จบไปเท่านี้ แอร์ดับสนิทก็คือความจริงวันนี้ผมก็รู้สึกหงุดหงิดนะเออบอกตรงๆอันนี้ขอบอกทุกคนตรงๆว่าแอร์มันเนี่ยเหงื่อไหลคย้อย ก็เลยบอกว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยวันนี้ วันนี้ <laughs> ก็หยุดบ่นดีกว่านะ อืม เอ่อแล้วใครที่ต้องการจะดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี โอ้ย ธารัชสองห้าหกนะครับผมไลน์ดีธารัชสองห้าหก ไลน์ดีธารัชใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดีธารัชสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube วันนี้พูดไม่มาก ไอดีใต้ ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมผมทิ้งดีไว้ให้ก็ทักเป็นเพื่อนทักรายละเอียดอะไรเข้ามา วิธีการดูผมก็บอกไว้ทุกคลิปแล้วถ้าเกิดผมพูดคลิปนี้ไม่ละเอียดก็ไปเอาดูคลิปอื่นได้ อ่าก็ ไอ ดี ท้าสองหกกับ Line oa Line oa เป็น ลิงก์นะครับผมก็ทักลิงก์เข้ามาก็ทักเข้ามาลิงก์มันก็เข้ามาเลย หรือ ไลน์ ทาระสองห้าหก ไลน์ทาระสองหกเป็นช่องทางหลักนะครับ ก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ไลน์ทาระสองหกส่วน Line oa ก็เป็นลิงก์ลิงก์มันจะเป็นค่อนข้างเป็นธุรกิจมากกว่าเป็น Line oa ก็เข้าใจวิธีเวลาดูผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ speakerphone สดๆเป็นหมอดูเป็นโค้ชนะครับเข้าใจนะครับว่าโค้ชคืออะไรโค้ชก็เป็นโค้ชดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม บวกผนวกกับหมอดูด้วยลายมือพี่ซิงโงเฮงสามอย่างก็ สามอย่างนะครับผมสามอย่างลายมือพี่ซิงโงเฮงสามอย่างก็ทางออนไลน์ดูไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนนะครับผมเต็มที่แต่มีวิธีนึงคือที่สำนักงานใครที่ทำงานมาที่สำนักงานมาเห็นตัวเป็นๆเลยก็ลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขแบบ วี พี ชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบยาวๆกันเลย ปรึกษาการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งรวยหรือความรักนะครับผม กับแบบธรรมดาที่สำนักงานก็แจ้งเขาผมแจ้งทุกคลิปนะครับผมถ้าคลิปไหนคุณฟังไม่รู้เรื่องหรือว่ากดไม่ทันอะไรไงก็ไปดูคลิปอื่นได้ก็มีหลายคลิป ก็มีธรรมดาอีกวิธีหนึ่งลายมือพี่ซีจำกัดเรื่องชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานประมาณนี้ ขอโลชั่นของที่อยู่มาไม่รู้รายละเอียดยังไงก็ทักสอบถามมามีรายละเอียดทิ้งไว้ให้ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆส่งไปเรื่อยๆฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดติดตามก็มานี่ ลาไปอย่างนี้ลอสสวัสดีครับ